ตึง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 อาหลง ไปลองดู อาหลง โอ้ยตีเจ็บ สวัสดีครับคุณเมย์โอ้โห คุณเมย์มาทีเยียวยาหัวใจ เกมจะดีขึ้นมาทันที ใช่ไหมคุณยู <laughs> มันตีโล่แตกหมดเลย คุณกระต่ายถึงด่านไหนแล้วเนี่ย จะแซงผมแล้วมั้ง เกมหน้าขึ้น เกมหน้าเล่นขึ้นแบบ 300% โอ้โห damage ปอแปะมาก โอ้โห นอนทอ นอนทอแบบเบาจัดเลย นอนทอ ผมเพิ่งปั้นทอมา6ดาวนะ พอมาลอง test แล้วแบบ ทีมแท้ง มันช่างตีนานซะเหลือเกิน โอ้ยตีดูดเลือด900ไหวไหมเนี่ยน้ำทอเนี่ยดูดเลือด900โอ้ยโอ้ย โหแล้วเจอแพนโดล่าด้วย เดี๋ยวมันต้องเอา อะไรมาโหเจอแพนโดล่าไม่ติดตันรัวๆเลยอย่างเงี้ย นี่ ตีแพนโดล่า ทอออกเย่เข้า เออ damage ทอแบบว่า <laughs> โอ้ สงสาร นี่เราปั้นมาถูกตัวแล้วใช่ไหมถามจริง <laughs> แต่ผมว่าปั้นฮาเดสก็ไม่ต่างกันหรอก damage ก็ป๊อแปะเหมือนกัน ถ้าเพื่อนไม่ตายก็ป๊อแปะป๊อแปะ นี่แมวกลางโล่หน่อย โอ้แมวไม่กลางโล่เลย เออ นอนกาเบี้ยวจะตายแล้วเนี่ย ของยังไม่มีให้ทอเออยังบวกไม่สุด บวกแค่9เองไอ้ rune มันอะ rune มันดีแล้วนะแต่มันแบบมันบวกแค่9อ่ะ มันไม่ได้บวกเยอะ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นจะตาย เอื้อเอื้อเอื้อกาเบี้ยว กาเบี้ยวไปแล้ว1ตัวทำไงดีเอื้อ เอาแพนโดล่าให้ตาย เฮ้ยน่าจะผ่านนะผมว่า <laughs> ให้ทอแบก ทอเจ้าจงแบกรับภาระที่ไปซะเฮ้ยแพนโดล่าตายแล้ว เฮ้ยผ่านแล้วเนี่ย ผ่านแล้วเนี่ยเออ เฮ้ยทอแบก <laughs> แบกก็บ้าแล้ว easy <laughs> ของปั้น6ดาวยังเสียดาย แต่รอดู late game อาจจะมีประโยชน์เอ้ย late game ไอ้นี่ ไอ้ meta tank มันมานะ ต้องทอเป็น lead ครับ ถ้าอยากให้ทอตีแรงใช่เหรอ เฮ้ยผ่านแล้ว9-8 easy อ่ะ <laughs> ผ่านอยู่แล้วแมวโล เอาแท้งมานี่ไง damage ตัวเดียว